เอาละค่ะ พี่อุ๋ยจะแกะบล็อกให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ ยังไงดี ก็สักไปแล้วรอบรอบสองรอบ ก็จะเริ่มแกะบล็อกดูแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ที่สักไป ไปแล้ว ตั้งโทรศัพท์เอาไว้ เออไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูว่ามัน มันโอเคหรือเปล่า ต้องเก็บตรงไหนอีกหรือเปล่าเนาะ อ่า ดูเป็นไงบ้าง อ่า โอเคอยู่นะ เส้นก็คมอยู่ เออ สีก็เดี๋ยวไล่สีหัวคิ้วอีกนิดนึง เนาะ ก็โอเคแล้วล่ะ เลอะไปนิดนึง เพราะว่าทำไปถ่ายไปก็ยากนิดหน่อย นะ โอเค ไม่เจ็บนะ มียาชานาโนเรียบร้อย อ่า โอเคค่ะ เป็นไงบ้าง อ่า แค่นี้ก็มีคิ้วสวยๆละ สีก็ไม่ลอกไม่ดำแม้ปากน่าเกลียดจะปากกำลังลอกเลยสักปากมาจ้า โอเคจ้ะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ว่าหลังจากเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะ